สวัสดีครับวันนี้เรามียางลายซิ่งขอบ 18 ราคาไม่แพงมาแนะนำกันนะครับเรามีกันหลายชุดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นยาง เบอร์ 235 45 R18 นะครับข้างหลังจะเป็น 265 40 R18 นะครับเป็นยี่ห้อ Maximo นะครับ ลายสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ได้มาตรฐานมอก.นะครับตัวนี้ Maximo ชุดนี้นะครับจะอยู่ที่ 4 เส้น 6,800 บาทนะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยต่างจังหวัดส่งให้ฟรีนะครับราคานี้ เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็น Lenmax นะครับ Lenmax จะเป็น 245/45 R18 นะครับ คู่หลังจะเป็น 275/40 R18 นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายเหมือน Nitto 420 นะครับ Lenmax ชุดนี้จะอยู่ที่ 7,300 บาทนะครับผม Lenmax 2427 นะครับ ต่อไปตัวนี้จะเป็น Sport-x นะครับ Sport-x คู่หน้าจะเป็น 245/45 R18 นะครับคู่หลังจะเป็น 275 40 R18 นะครับ เป็นยาง 2427 นะครับ Sport-x ครับ Sport-x จะอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับต่างจังหวัดส่งให้ฟรี ต่อไปตัวนี้จะเป็น Neolin นะครับ คู่หน้าจะเป็น 245/40 R18 นะครับคู่หลังจะเป็น 275 40 R18 Neolin ตัวนี้จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ Neolin ต่างจังหวัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิม ต่อไปตัวนี้จะเป็นไซส์ 255 50 R18 นะครับ ตัวนี้เป็น Sumax นะครับ Sumax Z1 255 50 R18 ชุดนี้จะอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ Sumax พร้อมใส่ให้เหมือนเดิมนะครับต่างจังหวัดส่งฟรี ต่อไปตัวนี้เป็น Massimo นะครับ Massimo 255 50 R18 นะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ 7,800 บาทนะครับ Massimo นะครับ ต่อไปเป็น Lean Max นะครับ Lean Max 255 50 R18 นะครับ Lean Max 255 50 R18 Lean Max จะอยู่ที่ 7,800 เหมือนกันนะครับ 255 50 R18 พร้อมใส่พร้อมส่งให้ฟรีนะครับ ต่อไปตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Leo นะครับ ตัวนี้จะเป็น Made in Thailand นะครับ Leo ตัวนี้สี่เส้นจะอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ Leo จะมีรับประกันบาดบวมเบียดให้ 365 วันเลยนะครับ 1 ปีถ้ามีเบียดมี บาดแก้มแตก เคลมให้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโอตานินะครับ โอตานิตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ โอตานิ BM 2000 ลายสวยมากนะครับ ตัวนี้สี่เส้นจะอยู่ราคาโปรโมชั่นนะครับ 11,000 บาทนะครับ โอตานิ 2550 R18 นะครับ ต่อไปตัวนี้เป็น 255 55 R18 นะครับ เหมือนกันนะครับ เป็น BM 2000 นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ โอตานิตัวนี้ พร้อมใส่พร้อมส่งให้ฟรีนะครับ ต่อไปตัวนี้จะเป็น Sport-x นะครับ 255 50 R18 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่4เส้น 8,500 บาทนะครับ Sport-x ยางใหม่ปี 21อันนี้เป็น Neolin นะครับ Neolin 255 55 R18 ตัวนี้จะอยู่ที่4เส้น 8,200 บาทนะครับ Neolin 255 50 R18 นะครับ แล้วก็ต่อไป ตัวนี้จะเป็น 265 60 R18 เป็น Sport-x นะครับ ตัวนี้4เส้นจะอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ 265 60 18 Sport-x 4เส้น 9,000 บาท Sumax เหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากัน 265 60 R18 นะครับ ตัวนี้เป็น Sumax 4เส้นจะอยู่ที่ 9,000 บาท พร้อมใส่ให้ฟรีต่างจังหวัดส่งให้ฟรีทุกชุดเลยนะครับ ต่อไป ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Leo นะครับ เป็นตัวนี้เป็น Made in Thailand นะครับ Leo Made in Thailand อยู่ตรงไหนวะ นี่ Made in Thailand ตัวนี้จะมีรับประกันบาดบวมเบียดแตกให้1ปีเลยนะครับ365 วันนะครับเคลมให้เปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่4เส้น 13,500 บาทนะครับ ต่างจังหวัดส่งให้ฟรีครับ265 60 R18 นะครับ Leo ต่อไปตัวนี้เป็นยางเลนโซ่ครับตัวนี้เป็นยางค้างสต็อกนะครับตัวนี้ขายทิ้งเลยนะครับ4เส้นอยู่ที่ 9,200 บาทนะครับ ยางเลนโซ่ตัวนี้เป็นตัวหนังสือขาวนะครับ แก้มสวยมาก ตัวนี้เป็นปี 19 นะครับ เป็นยางค้างสต็อกครับ4เส้น 9,200 บาทนะครับ ลายสวยมากเลยนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับร้าน Giant automax อยู่ลำลูกกาคลอง 3นะครับเบอร์โทร 0846923892 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปก่อนครับสวัสดีครับ